หนุ่มเจ้าน้องไปบ่ได้
มันจะวิ่งมาควินเขาก็
บอบอบอ เราไม่ได้จะข้ามทาง
เข้าใจไปละอุ้ยเป็นอันนี้ปะ
เอามันข้ามไปให้หมดก่อน
เออเป็นเป็นเป็น
ไปไปไปครับปอจะไปใจโนโนที
เออ
ตัวนี้เป็นนะเนาะ
เป็นอันนั้นแน่โรคอันนั้นน่ะ อะไรนะลัมปีลัมปีอ่ะตีตีลัม
เออเออเออเห็นอยู่
อุปสรรคในการเดินทางไปเลย
มาข้างทางได้เออเออ
เดี๋ยวรอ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 นางข้ามมาไว้กัน
น้องจะไป ตัวนี้เหมือนควายเลยอะสีดำๆเนี่ย
โอ้ยน้องเป็นโรคอันนั้นน่ะ
ตั้งคอ
เขาเรียกขอไปแยกนะ หรือว่าหายแล้ว อันนี้มีซื้อตั๋วเข้าอุทยานนะคะทุกคนคนละ ยี่สิบบาท แต่ว่าเพื่อนเราเป็นคนแถวนี้เข้าฟรี แล้วก็ค่ามอไซค์คนละยี่สิบ ถ้าเป็นรถยนต์เท่าไหร่ คันละ สามสิบบาทเหรอ อุ๊ยแกล้งเปิ้ลเยอะเลย ลูกน้องเราเอง แมงปอ
เขาก็นึกว่าหกโมงซะแล้วเขากั้นพังกันนะซะแล้ว
ไป หลบแดดก่อน อุ้ยคันตรงเนี้ย มาหัวมีไออย่างครบก็ ตอนท่านเข้ามาหกโมงกันมั้ง
แม่นใกล้จะหกโมงอ่ะตอนนั้นพังถ่ายรูปกัน
เออแต่ตอนนั้นเขาบอกว่าเพิ่งออกหกโมงเนาะ
เออแต่ช่วงตะเมินน่ะตอนเดี๋ยวนี้เขาหกโมง
เออตอนนั้นที่คนเยอะๆเขาให้ออกหกโมงนะทุกคน แต่ว่า เมื่อกี้ถามเจ้าหน้าที่แล้วเขาบอกว่าออกกี่โมงก็ได้ แล้วแต่แต่ว่า ประตูเข้าจะปิดตอน หกโมง ก็คือให้มาก่อนหกโมง โอ้ร้อน น้ำแห้งมาก เดี๋ยวนะมัน มันผึ่ง มันหน้าฝนเดี๋ยวก็ตอนนี้
เออหน้าฝนทำไมมันแห้งคะนี่
ทุกคนมัน หน้าฝนแต่ว่า ทำไมน้ำแห้งจัง อันนี้เขาชอบลงไปถ่ายรูปกันนะคะ แต่ว่า เราไม่เคยลงเพราะว่าเรากลัว <laughs> เราเคยมานอนครั้งหนึ่งนะทุกคน
อืม
แต่ว่าครั้งที่สองทริปล่ม เพราะเราเอง <laughs> เป็นไข้ตอนนั้นทริปล่มเลยจ้ะ มาแวะสะพานที่เขาทำใหม่ยังไม่เคยได้มาแป๊บหนึ่ง ก็คือ สะพานเหมือนจะไม่ยาวแต่ก็ยาวอยู่เหมือนกันนะเธอ ดูสิ ทางนู้นก็คือฟ้าร้องไม่หยุด คือเรามาบ่อยนะ แต่ว่าปกติเราจะอยู่ตรงนู้นกัน เคยมาวิ่งอะไรเงี้ย ตรงนู้น ที่เป็นสันอ่างนะคะ เราไม่ค่อยเข้ามาเพราะว่ามันเสียตังค์ <laughs> น้องสีสวยมากเลยอ่ะ สี ฮัลโหล สีแบบเท่อะอยากผมสีนี้อ่ะ ป่ะกลับเถอะกลัวฝนตก บ๊ายบาย ไปแล้วแม่ปื้ม เจอกันใหม่โอกาสหน้า